ดีค่ะ ดิฉันวราภรณ์ยารังษีจาก Mr.Humus นะคะ วันนี้เราได้มาดูกล้วยหอมทองและเราก็ได้เอาฮิวมัสมาค่ะมาใส่ กล้วยหอมทองนะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมทอง กล้วยพันธุ์กล้วยหอมทองนะคะ เราใส่ Mr.Humus เข้าไปโคนต้นของวันที่แปดนะคะ วันนี้วันเข้าพรรษาวันที่แปด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ จะเห็นว่าเรา ใส่ไว้นะคะ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ เป็นดงกล้วยหอมทองทั้งหมด เราใส่เข้าไปตามโคนต้นของมันนะคะ อ่า นี่เราขอดูแอบดูกล้วยของเขา ค่ะกำลังเป็นกล้วยที่กำลังจะ ออกลูกเล็กๆนะคะ เดี๋ยววันหลังเรามาดูจากที่เราใส่ Mr.Humus ไปแล้ว ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ต้นแถบหน้านะคะ เราจำไว้นะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันวราภรณ์ยารังษีกับ Mr.Humus เอ่อ กับกล้วยหอมทองเราฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ดิฉันวราภรณ์ยารังษีจาก Mr.Humus ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า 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 และ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ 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 นะคะ ฝากเกษตรกรทุกท่านนะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาถามได้นะคะ Mr.Humus กับกล้วยหอมทองค่ะ ดิฉันวราภรณ์ยารังษี ฝากขอบพระคุณแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับเกษตรกรทุกท่านนะคะ ประหยัดต้นทุนเพิ่มผลผลิตทำให้เร่งผลผลิตนะคะ สวัสดีค่ะ